ยังไงบ้าง ต่อโบก่อนบ่ายเดี๋ยวนี้เรียกนี่โบก่อนบ่าย นี่นมหรืออะไรเนี่ย เป็นแว่นมาเจอ
นมค่ะคุณพ่อค่ะ
โอ้โหสมัยเดี๋ยวนี้เรียกเฉพาะคนนี้ได้เรียกว่า
โอ้ ย เดี๋ยวมีคนดูมาค่ะสวัสดีคนดูนิดนึง
โบ ก่อน สวัสดีพี่สวัสดี
มารอรับลูกสาวเหรอคะ
มารับแหมเมื่อกี้อีแซวเพิ่งเสร็จไปจริงๆไม่งั้นจะเชิญขึ้นไปด้วยขอบคุณกินอะไรมาหรือยัง ไม่เป็นไร ใส่รถมาแล้ว
แต่ของข้างหลังก็เต็มไปหมดเลย
ที่พูดเนี่ยมีอะไรเหลือไหมผมกินบ้าง ครับผมต่อนะฮะ
ครับผม
สองคนเนี่ยตอนแรกเนี่ยโบก่อนบ่ายก็ต่อก่อนบ่ายเดี๋ยวนี้เรียกไม่ได้แล้วตอนนี้โบก่อนบ่าย
ค่ะ เออ ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นต้องต่อข้าบดินทร์
โอ้โห
เขาดังแล้วจำเขาได้
โอ้ย โอ้ยพ่อรู้ไงผมดังนี่ผมบอกตรงผมดังมากเลยนะ
ฮะ
แล้วโบรู้ไหม
ว่า
ดังไม่ดังที่ดูเมื่อคืนข้างห้องเดินมาบอก เบาๆหน่อยกูจะนอน
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เปิดทีวีเสียงดังครับ
อ๋อ
โอ้
เออ
อ่ะ
ยังไงวะป่านนี้เมียข้าคงถึงแล้วนะแหมข้าจริงๆสบายใจมากเลยเนี่ย
ตรงนี้ก็ดัง
อุ้ยจะสบายใจได้ยังไงล่ะคะคุณท่านขา
ทำไมวะ
สีโบ
เป็นบ่าวแล้วบ่าวตามไปแล้วจะไปอยู่ทำไมล่ะที่นี่เมียทั้งคน
ไม่
ถูกต้องขอรับนี่ท่านขุนช้างถ่านไฟเก่าเนี่ยนะปล่อยเอาไว้นานๆคอยดูเธอสักวันน่ะไฟมันก็จะคลุกขึ้นมา
ไม่ได้รับปากกับเมียเขาไว้แล้วว่าอย่างไรก็ให้อยู่ที่นี่อย่าให้ตามไปอยู่ที่เมืองสุพรรณนี่แหละเพราะนอนกลางวันกลางวันเนี่ยอย่างน้อยก็มีขวัญจิตเขาร้องเพลงอยู่ข้างบ้านฟังอยู่ในหูเนี่ยสบายไม่ต้องไปไหนเอ็งไม่ต้องมายุแยงตะแคงด้วยกันข้าไม่ตามไปหรอก
นี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อีก2 วันเขาก็กลับ
นี่ไงเชื่อคนง่ายแบบนี้ไงแล้วผู้หญิงนะแกรู้ไหมผู้หญิงอะลงจากบ้านไปแค่3
ทำไม ยังไง
วันแค่นั้นแหละ
อ๋อวันที่ 4มันก็กลับบ้าน
อุ้ยมันก็ได้ผัวใหม่อะสิ
อ้าว
ทุย
เป็นเรานะเราไม่อยู่หรอก
เอ็งว่าอะไรนะ เอ็งรู้มาอย่างนั้นเหรอ
ใช่สิคะ
ตายละเอ๊ะ ถ้าหากว่าเขาตามไปแล้วไปแอบแอบดูแล้วไม่ให้เขารู้
อืม
แล้วก็กลับถ้าไม่มีอะไรแต่ถ้ามีผัวใหม่แล้วก็พากลับมาเลยดีกว่าไหม
ใช่ ดีกว่า
โอ้โห นั่นแหละ มันถึงจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ข้าแต่งตัวแล้วร้องเพลงสองไม้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ตามแม่เขาไปได้
ถูกต้อง
ถูกต้องเจ้าคะ
เอ็งอย่าเพิ่งรีบร้อนขอข้าไปหยิบเนื้อก่อน
โอ้
ดีมาก เอ็งใจเย็นไว้เพราะข้าเองเนี่ย ก็เพิ่งจะมาดูบทเหมือนกันละวันสองวันเนี่ยได้แล้วล่ะ
นี่ขนาดแต่งเนื้อเองนะเนี่ย
เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาละเป็นอันว่าอย่างไรเสียข้าก็จะต้องไปตามนั้นไอ้ต่อ
ถูกต้อง ขอรับ
ไปจัดเตรียมนะเสบียงอาหารช้างม้างัวควายผู้คนที่ทำอาหารพร้อมที่จะเดินทางไปแล้วเดินทางกลับความสุขอยู่ตลอดเวลาอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะ
ได้ขอรับ
ไปออกไปก่อน
อืม
ข้าต้องไป
แล้วท่านขุนช้างเนี่ยจะอาบน้ำแต่งตัวเลยไหมคะ
ใช่ อาบน้ำแต่งตัวเลย
โอ้ยดีค่ะงั้นเดี๋ยวบ่าวจะเตรียมขันเตรียมแป้งอะไรรอเลยนะคะ
ไปแล้ว ได้ ใจร้อนเว้ยไปเว้ยมาเรื่องสองไม้ ครานั้นเจ้าจอมหม่อมขุนช้างพอเลือนรางแสงทอง ส่องอาราม สั่งให้ผูกช้างงา สง่างามเชือกครวนล้วนตามผ้าแดงดี สั่งให้ผูกช้างงาเห็นไหมมาบรรทัดเดิมสง่างาม เชือกครวนล้วนตาม ผ้าแดงดี สั่งแล้วอาบน้ำ
น้ำขันนะพ่อ
ชำระกาย สั่งแล้วอาบน้ำชำระกาย เยื้องกายเข้ามาหยิบ กระจกหวี เยื้องกายเข้ามาหยิบ กระจกหวี ให้นึกแค้นใจตัว หัวอัปรีให้นึกแค้นใจตัว
นี่เลยเหรอ
หัวอัปรี
เป็นแบบอย่าง
วิ่งไปสีเอาดินหมอเขาพอแรง ปนกับ
แล้วก็มีเหตุ
น้ำมัน ปั้นเป็นปี ยังไม่ดำซ้ำอีก ออกเป็นแผงหยิบเอาดินมอกว่า ฟ้าหอยแครง ลุกขึ้นมาทาแป้ง เข้าเป็นปลาย หยิบมาเป็นปึกปึก เท่าฝาหอยแครง ลุกขึ้นมาทาแป้ง เข้าเป็นปลาย นุ่งยก อยาก อาด อ่านแยง ห่มตาดสีแดง งามเชิดชายพอตะวันจวนสว่าง ขึ้นช้างพรายเฮ้ยเบาไพรตามกูมา รวนไป มาเว้ยมา
มาแล้วขอรับมาแล้วขอรับ
เอาช้างมา
มาเรียบร้อยแล้วครับรออยู่ด้านนอกแล้วขอรับ
ช้างเองแน่ใจนะว่าจะเดินทางไปถึงอยุธยาได้ภายใน2 วัน
โอ้แน่ใจเลยขอรับเพราะว่าช้างของกระผมเนี่ยฝีเท้าดีมาก
จากค่ายไหนวะ
ข้าบดินทร์
<laughs> ไป
ไปด้วยกัน
นับ